สหกรณ์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ชมรมผู้จัดการกฟภ. สมาคมสโมสร กฟภ.และสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ กฟภ.ร่วมกันจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยให้กับบุตรหลานสมาชิก ที่ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีนายขจรโปร่งฟ้ารองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานเปิด โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ตระหนักถึงความสำคัญที่ให้บุตรหลานของพนักงานได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนมาฝึกทักษะด้านกีฬาฟุตบอล รวมทั้งเพื่อออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งกีฬาฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย สามารถนำไปเป็นอาชีพได้หากมีการฝึกฝนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง โครงการในครั้งนี้กำหนดฝึกสอนในระหว่างวันที่ 29-30 เมษายน 2-3 พฤษภาคม และ 7-9 พฤษภาคม 2567 รวมทั้งสิ้น 7 วัน โดยมีนักกีฬาเข้าร่วมการฝึกทักษะฟุตบอลในครั้งนี้จำนวน 100 คน และได้เชิญวิทยากรอดีตนักฟุตบอลทีมชาติที่มีความรู้ความสามารถในด้านกีฬาฟุตบอลอย่างแท้จริง มาฝึกสอนให้ผู้เข้าร่วมโครงการ